มีกะทิโบราณไส้กรอกหมูพี่นานะฮะ ใกล้กับหอนาฬิกาจังหวัดตรังนะครับผม ยุทธตรังยุทธจักรอาหารอร่อยนะฮะเนี่ยอาหารเยอะมากๆเลยนะครับผมดูเจ้านี้ฮะน่ากินมากๆเลยนะครับผม นี่กุ้งตัวโตๆมาฮะ มาใช้บริการมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผม นี่ดูฮะหอนาฬิกาจังหวัดตรังนะครับผม วุ้นเส้น10 บาทฮะธรรมดา10 บาทเปรี้ยว10 บาทก็สรุปคือ10 บาท10 บาททั้งหมดเลย <laughs>
เต็มหมดเลย เต็มหมดเลย